สวัสดีครับวันนี้ครัวที่ทุรัสแกงคั่วเนื้อนั่งส่วนหัวนะครับกับปักรวมนะครับมีลูกเกลือมีตัวนะครับมีนอเรียงนะครับใจน้ำตีห้างน้ำตีวัวใช้อันนี้ใบกรูดนะครับเครื่องปรุงก็มีนะครับมีเครื่องแกงนะครับเครื่องแกงเป็นเครื่องแกงของเราเองนะครับอันนี้เราผลิตเองนะครับเคยเกลือน้ำตาลทรายแดงน้ำที1 กิโลนะครับผมใส่น้ำทีห้างตุ้งกลึงอันดับต่อไปใส่เครื่องแกงครับ นึ่งวักว่า ร่องจอนโตปูนปูน ครับเคยนึ่งจอนโต ปูนปูน เกลือ ปลายจอน เสร็จแล้วกวนครับ ใส่เนื้อได้เลยครับ เนื้อ1 กิโล เนื้อส่วนวัว เนี่ยกับซี่จะประมาณนี้นะครับอันนี้เครื่องแกงคั่วพริกสดนะครับซี่มันจะออกเรื่องๆสักนิดนะครับเริ่มปรุงแล้วนี่ก็เราใส่น้ำตีวัวเลยครับ เดือดแล้วตามตัวพักลงไปเลยครับ เป็นปักส้มร่ม ใช้น้ำตาลเพิ่มไปนิดนึงครับประมาณปลายจอน ใส่ใบกรูดตามร่างได้เลยตอนนี้ครับแต่ปิดแก๊สได้เลยจบ